เราผ่านเหตุการณ์ที่ประชาชนต่อสู้ ผมเองก็อยู่ในหลายเหตุการณ์นะครับบาดเจ็บล้มตายมาโดยตลอด น่าสงสารตั้งแต่รุ่นทวดเรามาถึงทุกวันนี้ เด็กน้องๆก็ยังลำบาก เขายอมติดคุก หลายคนเสียชีวิตหลายคนบาดเจ็บ หลายคนครอบครัวล่มสลาย อยากให้พวกเราเนี่ยนะครับ ปรบมือให้คนเหล่านี้ดังๆ คนเหล่านี้แหละครับ ที่เขาได้ วางอุดมการณ์ เอาตัวเข้าแลกครั้งแล้วครั้งเล่า ดังนั้น เราจึงต้องมองว่าเราจะทำให้ คนไทยมีความรู้สึกเป็นพี่น้องกันได้อย่างไร เราอยู่ในสังคมนี้ ถ้าเรามองไปทางไหน ก็เห็นคนซึ่งเขาทุกข์ยากเขาไร้อนาคต เขาไร้ศักดิ์ศรี เห็นไหมครับคนขอบัตรคนจนเท่าไหร่15 ล้านอาจจะไปถึง20 ล้าน ประชากรมีอยู่65 ล้าน อยากเป็นคนจนขนาดนี้แล้วเนี่ย ประเทศมันเหลือไหมฮะ ถามว่าทำไมเขาเป็นอย่างนั้นเข้าคิวด้วยนะ จะคนละครึ่งทุกอย่างเข้าคิวหมดเพื่อขอส่วนแบ่ง ซึ่งถูกปล้นถูกฉกชิงไปหมด เราต้องร่วมกับประชาชนเอาสิ่งที่เขาเป็นเจ้าของกลับมา ให้พวกเขา ด้วยเหตุนี้เป้าหมายของพวกเรา ที่ผมมาทำงานร่วมกับคุณหญิงและพี่ๆน้องๆอีกหลายคนเนี่ย เราจึงบอกว่าเราจะมาสร้างประเทศไทยที่ดีที่สุด เพื่อส่งมอบให้กับ พี่น้องประชาชนและลูกหลานต่อไป พวกเราเห็นด้วยไหมครับ นี่คือความตั้งใจความมุ่งมั่น แต่ถามว่า เราต้องทำอย่างไร เราถึงบอกว่าการที่พี่น้องประชาชนจะได้รับการดูแล ตั้งแต่เกิดจนแก่นั้นเนี่ยหรือตั้งแต่อยู่ในครรภ์จนแก่นั้นเนี่ย ไม่ใช่เรื่องรัฐสวัสดิการใครจะพูดคำนั้นแต่เป็นสิทธิ์ของเขาใช่ไหมครับ เราต้องทำให้สิทธิ์นี้เป็นจริง มีเขียนเยอะแยะไปหมดในรัฐธรรมนูญก็เขียน ในกฎหมายที่ปาฐะเขียนหมดแต่ส่วนใหญ่เป็นวาทกรรม พวกเราดูดิครับ วาทกรรมที่เราเจอบ่อยๆคืออะไร พวกเผด็จการบอกยึดอำนาจจะมาแก้ความขัดแย้ง แต่ดันทะลึ่งไปขัดแย้งซะเอง บอกว่า รังเกียจนักการเมืองหานักการเมืองดีไม่ได้ ไอ้ที่นักการเมืองที่ว่าเลวไปอยู่กับเขาหมด และยังมีหน้าพูดประชาธิปไตย ยังมีหน้าอ้างประชาธิปไตยยังมีหน้าอยากอยู่ต่อ อีกฝั่งนึงก็เหมือนกัน คำก็ประชาชนสองคำก็ประชาชนเป็นศูนย์กลาง แต่ทำเพื่อพวกพ้องครอบครัวทั้งสิ้น ด้วยเหตุนี้คุณหญิงถึงบอกว่าไปทางนึงก็ติดล็อกทางนึงก็ติดลม นี่ไงฮะที่ผมพูดตอนนี้คือสงคราม ถ้าตราบใดประชาชนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไปนั่ง เป็นสาวกของคนพวกนี้ ไม่มีวันที่เขาจะมีชีวิตที่ดีขึ้นไม่มีวันที่จะมีชีวิตที่มีศักดิ์ศรีหรือมีความมั่นคงได้เลย ผมถึงมาอยู่ตรงนี้ สิ่งที่ผมจะบอกพวกเราต่อไปก็คือว่า เมื่อเรามาร่วมกันตรงนี้ เมื่อกี้พิธีกรพูดดี คนเราถ้าไม่มีอุดมการณ์ ไม่มีความมุ่งมั่นกับอุดมการณ์อย่าไปสู้ใครเพราะคุณคือ nothing ผมจะเล่า ให้ฟังสั้นๆนั่นเองนะครับ ตอนที่เหมา พาพลพรรคคอมมิวนิสต์ต่อสู้กับญี่ปุ่นที่เข้าไปรุกราน และก็ต้องมาต่อสู้กับบรรดาขุนศึกทั้งหลายณ สมรภูมิที่ยุ่งยากที่สุดคือไปก็ต้องตาย เขาขออาสาสมัคร คนที่อาสาคือสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์ทั้งสิ้น ให้เห็นกับพี่น้องคนอื่นๆซึ่งอาจจะไม่ใช่เป็นสมาชิกเพราะสมาชิกพรรคไม่ได้มีมากมายทั้งประเทศหรอก วันนี้อาจจะมี100 ล้านคนจาก 1,400 ล้าน แต่คนเหล่านี้ต้องการพิสูจน์ให้เห็นว่าเมื่อฉันมีอุดมการณ์อย่างนี้ อะไรที่ทุกข์ยากที่สุดอะไรที่ฉันเสียสละให้ได้มากที่สุดฉันทำคนแรกพวกเราพร้อมอย่างนี้ไหม ช่วงโควิด จีนเสียหมอเสียนางพยาบาลเสียบุคลากรทางการแพทย์เป็นร้อย สมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์ทั้งสิ้น ผมอยากให้ ชาวไทยสร้างไทยโดยเฉพาะสมาชิกทั้งหลาย มีหัวใจอย่างนี้ คิดถึงตัวเองให้น้อย คิดถึงประชาชนให้มาก คิดถึงเพื่อนร่วมอุดมการณ์ให้มาก เสียสละ ไม่ใช่มาสร้างตัวตน ไม่ใช่มาอ้างถ้อยคำหรูๆไม่ใช่มาทำเพียงเพื่อว่าอาศัยประชาธิปไตยไปสู่ตำแหน่งต่างๆถ้าทำอย่างนั้นคุณจะไม่แตกต่างจากคนที่ผมว่ามา